ภาคไฟฟ้าของยุคนี้นะครับสำหรับกีตาร์นะผมยกให้ Cole Clark เป็นเบอร์หนึ่งของโลกของนวัตกรรมภาคไฟฟ้าทั้งหมดเลย และถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับคลิปที่แล้วย้อนไปดูโวกิได้นะครับ ย้ายไปใส่กีตาร์ที่ราคาย่อมเยาลง แต่ต้นฉบับคือตัวนี้ครับ fret12th Music Shop and More วันนี้เสนอตอนกีตาร์ Cole Clark Angel Series นะครับ รหัสของตัวนี้คือ AN2EC นะครับ ส่วนเลขข้างหลังอ่านไม่ออกขออภัยด้วยนะ เพื่อนๆรู้ก็คอมเมนต์มาหน่อยตัวนี้เจ้าของซื้อ pickguard มาโมเองนะ สวยมากนะฮะตรงรุ่นเลยเอาวัด action นะครับตัวนี้เนี่ย จริงๆไม่ต้อง setup ก็ลุยได้เลยนะ แต่ถ้ามาถึง fret 12 แล้วต้องทำให้ดีขึ้น <laughs> เราต้องรับผิดชอบนะครับ นี่พบแล้วอ่ะ56 สูงหน่อยนึงนะครับ พาดูภาคไฟฟ้าหน่อย อันนี้เป็นภาคไฟฟ้ารุ่นใหม่ของ Cole Clark แล้วด้วยนะครับ เช็คความสูงด้าน nut นะครับ ยังเอาลงได้อีกนิดหน่อยครับ ก็ดูจากเงานะครับ ด้าน nut เนี่ยเอาลงได้อีกเยอะ แล้วก็ส่วนใหญ่กีตาร์โรงงานนะจะเผื่อความสูงไว้เยอะหน่อย เพื่อไม่ให้สาย buzz เพราะว่าสาย buzz แล้วมันขายไม่ได้นะครับ ตัวนี้วัดคอด้วยไม้บรรทัดแล้วอยู่ในระดับตรงแต่ยังตรงได้อีกนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวแอบขันคอเข้าไม่ให้กีตาร์รู้ตัวครับ แผ่นที่วางไว้นะครับ เดี๋ยวแต่ง radius จากด้านบนของ saddle นะครับ แล้วก็ขันคอเข้านิดหน่อย มีสาย 56 ที่เอาลงแน่ๆนะครับ แล้วก็จะมีน็อตด้านซ้ายขวาฝั่งสาย 6 กับสาย 1 นะครับ อันนั้นอย่าไปหมุนเล่นนะ <laughs> มันเป็นตัวยึดตัวรับเสียงที่เป็น piezo นะครับ ยึดให้ติดกับด้านบนของ top ดูประแจหน่อยนะครับ เป็นประแจบล็อก 10 มิลลิเมตรนะครับ และขันทางเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะไม่โดน body กีตาร์นะครับ มันจะทำงานง่ายหน่อย truss rod อยู่นี่ครับ มีลายเซ็นด้วยนะ ขันคอแล้วแต่ง radius ต่อครับ โดยเฉพาะสาย 5 และสาย 6 Cole Clark ให้วัสดุเป็นกระดูกมาแล้วนะครับ แต่งความสูงแต่งร่องของ saddle แล้วก็แต่งให้เรียบเนียนสนิทเหมือนใหม่ครับ เสร็จแล้วด้าน nut ยังแต่งได้อีกนะครับ เบื้องต้นก็ลบความสูงและลบเหลี่ยมลบคมด้านสาย 6 กับสาย 1 ก่อน ก่อนใส่สายเดี๋ยวพาไปดูด้านในหน่อยนะ ตัวรับเสียงนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวใส่สายแล้วจะไม่มีโอกาสถ่าย แท่งอลูมิเนียมด้านล่างนั่นคือ piezo นะครับ และนี่คือตัวไมค์รับเสียงที่เป็น จับกับ bracing ด้านนี้นะครับ ฝั่งสาย 6 ก็เป็นสายเบสเป็นหลักเพื่อ body ของเสียงนะครับ truss rod นี่มีลักษณะคล้ายๆกับ Tele นะครับ เป็นหัวน็อตทองเหลืองตัวผู้ เราต้องใช้ตัวเมียขันนะครับ ทำการใส่สายดีกว่านะครับ ทำความสะอาดก่อนใส่สายครับ ก็ตัวนี้เสียงดีแล้วเล่นเพลินจริงๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆย้อนกลับไปดูนะครับ หรือว่า playlist ที่เป็น cover นะครับ จะเล่นบรรเลงเอาไว้ ก็เป็นกีตาร์ตัวนี้แหละ มันเพลินอะจับแล้วมันอยากเล่นนะฮะ เสียงมันดีมาก ทำการแต่งร่องของ nut นะครับ ทั้ง 6 เส้นให้สูงเสมอกันที่ fret 1ครับ คอขันไปแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ถ่ายให้ดูดูซะหน่อยนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยเตี้ยสุดๆ ก็คือคอตรงเป๊ะเลย ไม่มีช่องของแสงให้รอดเลยนะครับ และภาคไฟฟ้า เหมือนมีปุ่มน้อยๆนะ แต่ว่าเหลือเฟือนะครับ คือถ้ากีตาร์เสียงดีเนี่ย 2 ปุ่ม <laughs> ก็อยู่แล้วนะฮะ วัด action ให้ดูนะครับ แตกต่างนะ สาย 5 สาย 6 ลงแล้วนะครับ สายที่เหลือค่อนข้างพอดี ด้าน nut พอดี fret 1ที่ pick 0.60 นะครับ เรียกว่าเปลี่ยนแปลงน้อยแต่เปลี่ยนนะ ทดลองเล่นหน่อยครับ ดีมาก ดีมากๆ ตัวนี้คือ Cole Clark Angel Series นะ แต่ผมอ่านไม่ออกว่ามันเป็น ANZ หรือ NN2 CE นะครับ แล้วก็ 188 และ 1BB เนี่ย <laughs> เดี๋ยวลองหาข้อมูลก่อน เดี๋ยว insert ทีหลัง อ่านไม่ออก เป็นฟอนต์แบบ ฟอนต์ไอ้นี่ไง ลายมือเขียนนะฮะ ดีมาก โอ้อยากได้เลยอะ กิเลสมาปัญญาดับ แล้วก็ตัวนี้มีไมค์ blend อย่างที่เห็นนะในผมจะ insert นะ มันมีเหมือนก้านอยู่ตรง bracing แถวแถวเนี้ย ตัวนี้พิเศษอีกอย่างหนึ่งคือ bridge กับ face นะครับ bridge ก็จะเป็นเสียงด้านนี้ face น่าจะเป็นเสียงแถวนี้ ก็ไม่รู้ว่าเขา EQ ยังไงนะ คือมี EQ 3 band อยู่แล้ว แล้วก็มี volume ตรงกลางแล้วก็เป็นไมค์นะครับ โคตรดี จริงๆ ตัวนี้คอเกือบตรงนะ เราผมขันให้มันตรงเป๊ะเลย แล้วก็แต่งด้านสาย 5 6 ลงนะครับ แล้วก็แต่งด้าน nut นะฮะ saddle เอา 5 6 ลง ด้าน nut เนี่ยเอาลงเยอะเหมือนกันแต่สาย 6 ไม่ได้เอาลงสาย 6 เตี้ยอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้คออ้วนนะ ถ้าฝรั่งมือใหญ่ๆเขาอาจจะพอดีนะ มือเราอาจจะใหญ่ไปหน่อยสำหรับคอของ Cole Clark ตรงนี้ไม่ใช่รอยร้าวนะครับ <laughs> เห็นเจ้าของบอกตอนแรกตกใจเหมือนกันไม่ต้องตกใจนะเป็นการเข้าคอนะครับ คอนี่เป็นเพชรแล้วตรงนี้แข็งแรงมากนะครับ ก็คือดามชิ้นหัวไว้ หัวมี 3 ชิ้นนะ แล้วก็ดามแผ่นใบหน้าไว้นะครับ ด้านหลังเป็นเหมือนคอเพชรค้ำไว้อยู่นะ ด้าน back เนี่ยก็เป็นถ้วยเซาะร่องแล้วก็ bracing เป็น X bracing กี่ตัวเนี่ย 1 2 3 4 4 จุดใหญ่ๆด้วยกัน ดีมาก โอ้โห เป็นไงครับ และนี่คือ Cole Clark Angel Series นะครับ รหัสของเขาคือ AN2EC นะครับ โอ้โห ใจละลาย ใจบางเลยทีเดียวเจอตัวนี้นะครับ เรียกว่ามันเป็นเสียงกีตาร์โปร่งในอุดมคตินะ ใครมีงบใครไหวนะไปก่อนเลย ซื้อ Martin Taylor แล้วไป Cole Clark นะครับ และย้อนกลับไปดูโวกิไม่แย่นะครับ ยอดเยี่ยมเลยทีเดียว เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ